บุญทำให้วัดไผ่ล้อมกลายเป็นวัดร้าง สมัยนั้นวัดไผ่ล้อมมีสภาพเป็นเพียงวัดเก่ารกร้าง เดิมทีเป็นป่าไผ่ ชาวมอญที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เกณฑ์เป็นแรงงานบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์ใช้เป็นที่พักบรรยากาศของวัดร่มรื่นเหมาะสมแก่สมณปฏิบัติธรรม กระทั่งผู้นำและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งฉุกคิดขึ้นได้ว่ายังมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง มีวัดปฏิบัติที่หมดจดงดงามจำพรรษาอยู่ที่วัดพระงาม นามว่าพระพูลอัตรโข จึงพากันไปกราบนมัสการพระพูลให้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดไผ่ล้อม เพื่อกอบกู้วัดพลิกฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง โดยเข้ารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2492 สมัยท่านรักษาการเป็นเจ้าวาดนั้นเห็นว่าทางวัดไผ่ล้อมยังไม่มีอุ